สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่กันแล้วนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่นะฮะก็คือก่อนอื่นเลยต้องบอกนะครับว่า อาวุธสามสิบห้าเนี่ยมันก็จะมีออฟพิเศษนะอย่างเช่นอ่าสตาร์ต้าทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับพิเศษต่อพิเศษเป็นยังไงเนี่ยคือ อย่างเช่นปืนของลอสเนี่ยถ้ายิงไปนานๆใช่ไหมฮะจะติด fear ศัตรูจะกล้าไม่กล้าเข้าใกล้โจมตีนะฮะแม้กระทั่ง มีดอะโมอ่ามีดสตาร์ต้าบวกเจ็ดเนี่ยถ้าลิซ่าใส่ใช่ป่ะ มันจะลด rate มันต้องมีคำว่าออฟออฟพิเศษด้วยนะของอาวุธด้วยนะที่เหลืองๆยาวๆอ่ะอ่าผมก็ไม่มีให้ดูนะ ประมาณนั้นนะครับ มันมันจะทำให้ลด rate บอสลด rate ศัตรูได้นะฮะอันนี้คือไปถึงมีดต้องบวกเจ็ดด้วยนะครับโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะฮะว่าอาวุธ พวกอะโมเนียเนี่ยหรือวอลลอนหรือจะเป็นสามแปดเนี่ยผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ เราควรที่จะเปลี่ยนเป็นพวกวอลลอนอ่าพวกอะโมเนียได้แล้วนะฮะเพราะอะโมเนียเนี่ย มันสามารถที่จะ รับ buff พรได้นะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นจากที่ผม พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนะฮะ โอเคแต่มาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเจาะนะฮะว่าอาวุธชิ้นไหนเจาะได้กี่รู ดูสูงสุดได้ไหมได้นะฮะก็คือก่อนอื่นเลยผมต้องบอกนะฮะว่าอาวุธ สามสี่ สามสาม สามสี่ สามห้าเนี่ย สามหกเนี่ยมันจะเจาะได้แค่สามรูเท่านั้นเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ การเจาะเนี่ยเขาจะมีบอกนะว่าเราสามารถเจาะได้สูงสุดได้กี่รูนะครับกี่ซ็อกเก็ตนะฮะ เราเดี๋ยวผมต้องบอกเลยนะว่าอาวุธสามสิบสี่ สามห้า สามหกเนี่ย <coughs> สามารถเจาะได้สูงสุดแค่สามรูเท่านั้นนะครับสามรูเท่านั้นแต่สิ่งที่พิเศษคืออาวุธสามหกเนี่ยถ้าเจาะได้สามรูถ้าเจาะใช่ป่ะมันก็แรงขึ้นไปอยู่แล้วเหมือนกับอาวุธทั่วๆไปแรงขึ้นแต่สามหกเนี่ยมันจะมีพรด้วย ส่วนอาวุธสามเจ็ดเนี่ย เริ่มที่จะกลายเป็นสี่รูแล้วนะครับสี่รูแล้ว แต่ทำไมผมถึงเจาะสามรู ต้องบอกกันนะว่า ผมกลัวที่จะไปตีบวกบวกแปด นะฮะผมเลยเจาะไว้ที่สามรูจริงๆแล้วเจาะสี่บวกเจ็ดเจาะสี่รูก็พอแล้วนะฮะ อย่าบ้าเหมือนผมเลยนะครับ การที่เจาะสี่รูเนี่ยจะช่วยให้ทะลุทะลวงเพิ่มขึ้นหรือคุณจะเจาะจะใส่ออฟอะไรก็ได้นะฮะพวกเป็นเพชรเป็นพลอยคุณจะเจาะใส่โจมตีทะลุทะลวง หรืออะไรก็ได้ตามใจคุณที่คุณต้องการนะครับ แล้วมันก็ยังได้วารอนอีกนะฮะ แถม ไอ้วารอนเนี่ยนะครับ rate มันสูงนะฮะ เจาะได้สี่รูนี่คือก็จะยิงศัตรูแรงขึ้นไปหน่อยนะฮะแต่อาวุธสามสิบแปดเนี่ยที่อยากจะแนะนำคือผมต้องบอกก่อนนะครับอาวุธสามสิบแปดเนี่ยผมได้จากชั้นแปดสิบนะฮะได้จากชั้นแปดสิบของ Infinito Bounty นะครับ อ่าแล้วผมก็ตีบวกเจ็ดติดนะครับแล้วก็ได้ออฟอย่างที่เห็นนะออฟงูงูปลาคือโจมตีสามสิบมนุษย์หกสิบสาม คือผมออฟไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดซึ่งมันไม่มีคนขายออฟในตลาดนะฮะผมก็เลยออฟไปโดยใช้ผงอ่ะมันออฟยากมากออฟไม่ได้เลย ก็เลยใช้ตามนี้นะฮะ ส่วนอาวุธอ่าไอ้สามแปดเนี่ยสิ่งที่มันดีคืออะไรรู้ไหมฮะทุกคน มันบวกความแม่นยำให้สิบนะ เจาะสิบนะฮะ แล้วก็ all special damage ก็คือ อ่า special damage คือน่าจะเป็น skill หรือเปล่า แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้ถ้าถ้าผิดประการใดผมขอโทษนะฮะ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็เพิ่งมีอาวุธได้มาได้ไม่กี่วันนะฮะ เพราะว่า ก็จริงๆไม่คิดว่าจะลง Infinito ได้ถึงชั้น แปดสิบ หรอก แต่ตอนนี้ก็ น่าจะไกลขึ้นถึง เก้าสิบ แหละ ควรที่จะหยุดที่ เก้าสิบ แหละ ผมคงไม่ถึงร้อยอ่ะ เก่งไม่พอนะครับ เอาแค่ เก้าสิบ พอนะฮะ พยายามลงให้แบบวันละชั้นวันละชั้นผมก็พอใจแล้วนะครับ อืม อาวุธ สามสิบแปด เนี่ย ผมคิดเลยนะ ถ้าใครได้นะ มันโคตรโกงเลยนะ โกงสุดๆไปเลยแหละนะครับ เพราะว่าหนึ่ง มันแรง มันแรงอยู่แล้วนะฮะ มันแรง rate มันสูงนะครับ แล้วเจาะได้สี่รู รับพรได้อีก แถม option พิเศษของมันเนี่ย ที่ผมพูดเมื่อกี้ ของ พลังแห่งเปลวเพลิงของชาร์ลอตเนี่ย ก็คือดูดูได้เลยนะฮะ บวกสิบ เวลาใส่เป็นสีอะไรใช่ไหม มีคนถามพี่ปืนพี่ใส่อะไรเนี่ย แต่ผมถอดให้ เวลาใส่จะเป็นแบบนี้ยาวๆนะฮะ ยาวๆ เป็นเพลิง สีแดง เห็นเยอะกันเลยใน หลายๆคนน่ะ ส่วนใหญ่ไฟ อี เอ็กซ์ ซี เนี่ยใส่กันหลายคนนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลย สีสวยๆ นั่นแหละฮะ คนที่ผ่านชั้น แปดสิบ มาได้ก็จะได้ฟรีมาหนึ่งอันนะครับ ส่วนชั้น เก้าสิบ จะได้มาสองอันนะฮะ ผมก็โชคดี โชคดีแหละ ที่ตีมันติดนะครับ จริงๆกะว่า ในใจผมคิดแค่ แต่ก็ช่างแม่งดีวะ จะเป็นอะไรไปก็แค่ของในเกม ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ตอนนี้คิดแล้วฮะว่า มันหายากแล้วก็มันแรงเวอร์ เวอร์วังอลังการมากนะฮะ ยิงแบบยิงพวก monster เคลียร์มอนคือไวมากนะฮะ ไวมากจริงนะครับ โอเคสำหรับว่าเราเราจะดูกันว่าอาวุธชิ้นนั้นอ่ะเจาะได้กี่รูใช่ไหมฮะ ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมชี้ที่อาวุธ คุณดูข้างล่างสุดเลย สามารถทำสูงสุดได้สี่ซ็อกเก็ต เห็นไหมฮะ เออ แล้วก็อันนี้ สี่ซ็อกเก็ตเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ด้านล่างสุดเห็นไหมฮะ สีเขียว ไอ้ตรง คุณเห็นกิลตินผมใช่ไหม ตรงหลอดสีน้ำเงินอาจจะเห็นคำว่าสามารถทำได้สูงสุดสี่ซ็อกเก็ตนะครับ ดูตรงนี้นะฮะ ดูตรงนี้ ส่วนอันนี้ ก็สามสิบซ็อกเก็ตนะครับ เขาบอกอยู่นะ ในการใช้การเจาะเนี่ย มันต้องใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่เมืองกันนะ ผมไป ผมชอบอยู่รีเบโดนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นเมืองที่ ผมไม่หลงนะฮะ หรือโคย เอ้ย ไปโคอิบาดีกว่า โคอิบา เพลงเพราะกว่า แต่ผมไม่ได้เปิดนะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ทำให้ ผมจะโดนเหลืองบ่อยๆ คือถ้าโดนเหลืองมากๆ มันก็ไม่ดีไง นี่ผมโดนไปทีนึงแล้ว ผมโดนไปทีนึงเพราะเมืองโคอิมบาเลยนะ แล้วผมก็รีบไป report คือขอความเห็นใจก็ผ่านนะฮะ วิธีเจาะก็คือเข้าไปที่ลาเชลเนี่ยฮะ Socket Protect ลาเชลนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ผมไม่เจาะให้ดูนะ เพราะว่า เออผมใกล้จะที่จะเลิกเล่นนะครับ ไม่ไม่เจาะแล้วนะฮะ มันมีผงเจาะแต่ไม่เจาะละ สร้างซ็อกเก็ตนะครับ เอ่ออาวุธ อ่ะ ขอโทษทีฮะ โทษที ผมลืม ปลดปกป้องอาวุธออกนะครับ โอเค นี่ฮะวิธีการเจาะใช่ไหมฮะ มันจะใช้เอ๊ะ การเจาะอ๋อเจาะครั้งแรกกับฟรีนะคะครั้งแรกฟรีแต่ไม่ได้ฟรีคือมันเสียตังค์นะฮะแต่คือมันต้องใช้ผงดูนะ โอ้ยเวนะติดเถอะอ้าว หนึ่ง เอ็ม หนึ่งจุดห้า โอเคหลังจากที่เราเจาะเนี่ยเราใช้ Socket Protect เห็นไหมครับมันคือไอ้ถุงน้ำเงินน้ำเงินนะฮะน้ำเงิน อ่านี่นะฮะเราใช้ผงแบบนี้นะครับทุกคน คือจริงๆแล้วมันซื้อได้นะคะซื้อได้จาก Cash Shop นะฮะหรือจะเป็น เฟโซเฟโซเฟโซนี่ไม่คุ้มไม่ไม่คุ้มนะผมว่ามันคุ้มปะไม่แน่ใจนะฮะ เฟโซไม่คุ้มมั้ง ตอนนี้ ตกถุงละประมาณ สอง เอ็ม ไม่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 เฟโซเนี่ยตอนนี้ในตลาดกลางขายประมาณ สิบหก เอ็ม สามสิบสอง ซึ่งไม่คุ้มรอเอาไว้มีโปรค่อยนั้นดีกว่านะฮะ โอเคเนี่ยฮะก็ ดูนะฮะดูนะฮะ ถ้าใช้ใช่ไหมฮะมันต้องใช้ ใช้ครบแปดถุงนะทุกคนถ้าคุณใช้ไม่ครบแปดถุงเนี่ย มันจะมีโอกาสแตกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าคุณจะตีติดนะมันมีโอกาสแตกนะอาวุธคุณหายไปเลยนะครับ อ่าโอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ถุงสีฟ้าเนี่ยถุงสีฟ้าเนี่ยนะครับ Socket Protect เนี่ย เอ่อมัน มันใช้สามสิบสี่ขึ้นไปก็คืออาวุธเรทสามสิบสี่ขึ้นไปนะฮะชุดเกราะก็คือสามสิบขึ้นไปนะครับ Socket Protect Event กับ Socket ไม่ Protect ที่ไม่ Event อ่ะมันรวมกันไม่ได้นะฮะมันไม่มันไม่เหมือนกับใบใบบาแลกที่ขยายบาแลกที่ทำ มัน มันรวมกันไม่ได้จริงๆผมลองแล้วผมมีแบบ Socket Protect แบบไม่ให้ Event ด้วยตอนแรกผมคิดเอ้ยเรามีอยู่ของเก่าอยู่สามอันสี่อันมารวมกันได้นี่หว่าเหมือนไอ้ใบบาแลกตอนแรกผมคิดงี้นะ ผมคิดงี้จริงๆสุดท้ายมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ ก็แย่ <laughs> ซวยไปซวยไปนะฮะ ก็การที่จะเจาะอาวุธดีๆนะฮะแล้วผมต้องบอกนิดนึงนะครับ อ่าตอนแรกอ่ะทุกคนจะเห็นว่าผมอ่ะเอาลูกซองใส่โจมตีโจมตีโจมตีใช่ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงแรกที่เราเล่นกันแรกๆเนี่ย monster มันยังเกาะไม่หนานะฮะแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณไปที่ map พูริโอไอที่เป็นทหารซอมบี้ข้างล่างอ่ะ defense มันสามร้อย สี่ร้อยบวกคือปืนแทบไอพวกโจมตีแทบยิงไม่เข้าเลย คุณต้องใช้ทะลุทะลวงในการที่จะงัด damage ขึ้นมานะครับ เออจริงๆผมลองแล้วแบบเฮียลูกซองแต่ลูกซองลอสอ่ะก็ยังก็ยังได้อยู่ชิลอยู่นะฮะถึงจะไม่เร็วเท่ากับสายเวทที่เคลียร์มอนแต่ลูกซองก็ยังได้อยู่เพราะตัวผมเองขี้เกียจ ขี้เกียจอย่างมาก ในการที่จะเปลี่ยนตัวผมชอบแบบกด skill ติดตัวแล้วก็ skill อะไรนะสองเนาะ W กับเนี่ยอ้าวปืนหายไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ เออ แล้วก็ สีเหลือง สีเหลืองก็ดูง่ายสุดนะครับ ไอ้ปกป้อง item เนี่ย ใครอยากรู้ว่าปกป้อง item ไงก็คือกด Alternate Alternate V นะฮะ Alternate V นะ แต่ถ้าคุณกด Alternate E เนี่ย คุณจะปกป้องไม่ได้เพราะไอ้บ้าเนี่ยมันมันเปิดอยู่ ฉะนั้นคุณต้องปิดก่อน ถึงคุณจะปกป้อง item ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เอ่อ ผมลองไปยิงดูเว้ย คือ damage มันหนักมาก คือยิงไม่เข้าเลย จากกระสุนกลายเป็นกระสุยเลยฮะ คือแบบกากชิบหายเลยนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนโจมตีทะลุทะลวงดู เออ สรุปมันเข้ากว่าเก่า ก็เข้าพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับการเจาะ item นะฮะ ถ้าคุณอยากเทพ คุณเริ่มใช้ของ สามสิบหก ขึ้นไป คุณก็จะมีพร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็จะเจาะลุเจาะเอ่อเจาะซ็อกเก็ตได้ประมาณ สามรูถ้าว่าสามหกเอ้ยไม่ไม่ประมาณหรอกเป๊ะเลยคือ สามสิบหก คุณได้สามรูร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว สามสิบเจ็ด ขึ้นไปถึงจะสี่รูนะฮะ แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เนี่ยเออมันก็จะได้ออฟ <coughs> ออฟไปนะออฟพรเหมือนกัน โดยยิ่ง สามสิบแปด เนี่ยยิ่งโกงไม่ใหญ่อาวุธยิ่งโกงเลยคือแบบแม่งโคตรโกงจะโกงไปไหนคือแบบ damage ก็แรง เออยิงก็แรงอะไรก็แรงคือทุกอย่างดีหมดฉะนั้นก็หาอาวุธดีๆใส่ได้แล้วนะฮะเช่นสามสิบเจ็ดขึ้นไปลง rank บวกเจ็ดให้ได้นะครับ เออที่ผมที่ผมลองดูมานะครับไอ้ rank เจ็ดอะ กับเจ็ดพัดอะผมคิดว่าเจ็ดพัดง่ายกว่านะครับง่ายกว่าทุก ง่ายกว่าเจ็ดธรรมดาด้วย นะครับ ส่วนไอ้เจ็ดพัดจะยากอยู่วันเดียวคือ ไอ้วันที่เป็น demon อะไอ้ไอ้โอคูลัสใช่ไหมถ้าผมพูดผิดต้องขอโทษนะไอ้โอคูลัสนั่นแหละนะครับ มัน มันแบบยังไงอะ มันถึกเกินอะคือผมเอาเดฟิน่าไปจิ้ม เออมันไม่ตายภายในชุดเดียวเหมือนกับตัวอื่นนะฮะ ผมเลยต้องมาใช้กิลตินเนี่ยยิงยิง chain มันสดๆไปเลยก็คือมันตายภายในชุดเดียวถ้ามีกิลตินนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าคุณอยากผ่าน rank เจ็ดง่ายๆนะฮะผมแนะนำวิธีนี้นะคุณต้องอัพ status ตระกูลให้ให้ balance นะฮะ เอ ที เค โจมตีมอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้เรื่องการอัพตระกูลแล้วนะครับแล้วก็ อาวุธของเดฟิน่าเนี่ยเดี๋ยวผมต้องบอกเลยนะเดฟิน่าเป็นตัวเก่งที่แบบว่าปิดเหมืองยากได้สบายๆถ้าคุณไม่มีตัวคิวตินอันนี้คิวตินเราจะไม่พูดนะฮะคิวตินบางทีก็ขี้ตีนจริงๆนะฮะบางทีมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดขนาดทุกคนรู้นะฮะแต่มันก็เก่งกับบอสที่แบบใหญ่ๆเก่งๆจริงมันก็เก่งเก่งมากแหละแต่เดฟิน่าเนี่ยมันเป็นตัว damage ที่ประชิดที่ถือ rapier จิ้มบอส ทุกตัวแรงทุกตัวตายหมดนะครับแต่จะยากไอ้ตรงไอ้บอสโอคูลัสเนี่ยเพราะมันลุกเล่นมันเยอะมันน่ารำคาญแต่ทุกตัวเดฟิน่าคือดีมากถ้าใครมีเดฟิน่านะฮะมันจะพาคุณไปจุดสูงสุดของ แทบจะแบบมอนบอสในตัวในเกมได้เลยนะฮะคุณควรที่จะมีเดฟิน่าน้อยหนึ่งตัวนี่คือผมบอก trick เลยนะ trick ดีๆจากผมเองนะครับถ้า คือคุณจะมีตัวไหนก็ได้แต่คือเดฟิน่าน่ะ มันเล่นมันมันเก่งมันโกงนะฮะแล้วมันก็โหดมากนะฮะ ฉะนั้นควรมีไว้นะถ้าใครอยากจะได้อาวุธดีๆนะครับควรไปหาซื้อเดฟิน่าไว้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิป Socket Protect ผสมกับการ ลงแรงเจ็ดนิดๆนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาทำเกี่ยวกับรีวิวตัวละคร เจ้าไววูฟกับคาเอลนะฮะ แต่ผมขอหาอาวุธ แป๊บหนึ่งแล้วกันเฟเบอร์อ่ะผมพอดีวันนั้นอ่ะผมจะตีบวกหกบึ้มบวกเจ็ดพังหน้ายับเลยนะฮะเซ็งเลย แล้วก็เราจะมารีวิว Arena Corsair กันด้วยนะครับ Arena Corsair เนี่ยยิ่ง เอ จี ไอ เยอะยิ่งโหดยิ่งแรงยิ่งเก่งนะครับ จะบอกไว้ก่อนเลย แล้วมันก็มี artifact อันหนึ่งที่คุณ คุณคอมเมเดนบอกว่ากิฟฟอนอะไรนะชื่อกิฟฟอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับ อันนี้เรามาพูดคร่าวๆเนาะ artifact artifact โอเค กิฟฟอน G G R กิฟฟอนชื่อชื่อชื่อไหนวะ อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ละมั้งฮะ หรือเป็นอันนี้มั้ง มันจะทำให้ เอ จี ไอ เพิ่ม ห้าสิบ ห้าสิบ ชั่วคราว ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะฮะ ดีมาก ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้นไอ้นี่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  Agility of Griffon นี่นี่นี่ที่คุณคอสไม่ได้บอก ขอโทษทีเมื่อกี้ผมจิ้มผิดอันนี้นะฮะ ที่คุณคอสบอกว่า Extreme เอ จี ไอ นี่คือจะเพิ่ม เอ จี ไอ ห้าสิบ แบบชั่วคราวนะฮะ ไม่ถาวรนะ ชั่วคราวนะครับ แต่คือเงื่อนไขเนี่ยผมไม่รู้ว่าเงื่อนไขต้องผ่านยังไง อันนี้ต้องขออภัยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลได้จะมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นสาย Faber เอ จี ไอ นะฮะ คุณควรมีมันไว้แล้วก็ดีมากด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ